เคยสังเกตไหม ในรายได้ที่เราได้รับอะค่ะของเรียวอะค่ะ มีการให้ดาวนะคะในช่วงตอนแรกนะคะ ดาวเนี่ยแหละก็คือเป็นรางวัลนะคะ ที่เราจะได้นะคะ เป็นรายได้ที่เราจะได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ แต่ว่านะคะทำยังไงให้เราได้รับดาวนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ที่เป็นคนให้ก่อนนะคะ อย่างวันนี้ค่ะจะสอนวิธีการซื้อนะคะ ซื้อดาวนะคะ ซื้อตรงไหนซื้อยังไงนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะสำหรับน้องใหม่หรือว่ามือใหม่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อนะคะ เป็นการซื้อดาวครั้งแรกเนี่ยเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เมื่อเราได้ดาวมาแล้วเนี่ยเราก็นำดาวนะคะที่ได้ไปให้กับเพื่อนๆที่ทำคลิปด้วยกันนะคะ ลองเข้าไปดู เดี๋ยวพี่ตีจะทำให้ดูค่ะ ว่าซื้อยังไงไปกันเลยดีกว่าค่ะ
วิธีการซื้อดาวให้มาตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ แตะเข้ามาแล้วนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ให้สังเกตค่ะ เห็นไหมคะ จะมีรูปดาวอยู่ขวามือค่ะ หลังจากนั้นก็แตะรูปดาวเข้าไปค่ะ จะเห็นสัญลักษณ์นะคะ มีการให้รางวัลนะคะ ให้กับเพื่อนๆน้องๆที่ทำคลิปเรียวด้วยกันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่มีเหรียญที่จะส่งให้กับเพื่อนนะคะ แตะเข้าไปที่รูปดาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นให้แตะไปที่ส่งของขวัญนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่เคยซื้อมาก่อนนะคะ จะมีโปรโมชั่นนะคะ ให้ดาว ยี่สิบห้า ดวงในในราคา สิบสาม บาทนะคะ ก็ถือว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อนะคะ จะได้โปรโมชั่นนี้เป็นครั้งแรกก่อนนะคะ แล้วแตะเข้าไปค่ะ กดทำรายการสั่งซื้อได้เลยนะคะ เป็นการชำระเงินผ่าน Google Pay นะคะ ซึ่งเป็นการชำระเงินที่ง่ายมากนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วเราเอาดาวไปส่งให้กับเพื่อนๆในคลิปเรียวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะลองส่งของขวัญให้กับคลิปเรียวของเพื่อนคนนี้ดูนะคะ ไปที่ให้ดาวนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็แตะนะคะ เราจะให้ของขวัญเป็นตัวไหนนะคะ เป็นดาวขนาดจำนวนเท่าไหร่นะคะ อันนี้พี่ตีลองเทสเนาะ ลองเทสดูนะคะ ดาวหนึ่งดวงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นการกดให้ดาวแล้วนะคะ เห็นไหม ดาวของเพื่อนที่ได้รับก็จะขึ้นมานะคะ เป็นหนึ่งดวงนะคะ ลองทำดูนะคะ